Honda Civic FB 1.8E NAVI ของแต่งจัดเต็ม ออปชั่นจัดมาให้ล้นๆ ค่าตัวน้องไม่แพงนะครับ เพียงแค่ 319,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา มาครับผม วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Honda Civic FB 1.8E NAVI นะครับคันนี้มาในปี 2014 แน่นอนว่าเป็น Minor Change ด้วยนะ เดี๋ยวพามารีวิวกันซะหน่อย บอกเลยว่าคันนี้ค่าตัวคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ 319,000 บาทนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นตัว Minor Change ดีไซน์แบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะ ไฟ fog lamp ติดตั้งมาให้แท้เดิมโรงงานนะครับผม ด้านข้างนี่ล้อแม็กจัดไปให้นะ ล้อเอ็นไกนะครับ ยางสภาพดีมากๆนะ สภาพเหมือนใหม่เลยใช้ได้อีกหลายหมื่นกิโลเมตรเลยนะครับผม ขึ้นมาครับผมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ คันนี้ตัวท็อปจัดมาให้แน่นอนอยู่แล้วกุญแจ keyless นะครับผม แล้วด้านหลังนะ ล้อหลังดิสเบรก4ล้อโอ้โห อย่างสวยเลยนะคันนี้นะ สภาพบอกเลยว่าเกรด A ชัดๆนะรถแบบนี้อ่ะด้านหลังกันต่อครับผม ไฟท้ายสวยใสปิ๊งเลยนะ แล้วก็นี่ครับผมท่อซิ่งจัดไปให้คันนี้บอกเลยว่าของแต่งครบคันเลย มาชมกันต่อที่ภายในครับผม เดี๋ยวเริ่มที่พวงมาลัยเลยนะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน 2 ข้างนะครับผม ข้างซ้ายมัลติมีเดียข้างขวาเป็น cruise control ด้วย ระบบ econ ประหยัดพลังงานจัดมาให้นะครับผม push start ด้วยนะคันนี้ตัวท็อปนะ หน้าจอกลางนะครับ อัปเกรดให้ไปเป็นจอ touch screen ขนาดบิ๊กเบิ้มแบบนี้เลย แอร์เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับผม ระบบเกียร์อัตโนมัติเบาะหนังรอบคัน แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าด้วย แล้วที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 94,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ในส่วนของเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่สภาพสวยงามมากๆนะ เบาะไม่มียับย่นหรือว่าฉีกขาดใดๆนะครับ รถเราล้างทำความสะอาดแล้วก็clean สปาภายนอกภายในให้กลิ่นหอมเหมือนป้ายแดงเลยนะ ส่วนห้องเครื่องนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะ รถเกรด A อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ได้รับการตรวจจาก Inspection by One to Car เรียบร้อยแล้วเป็นรถเกรด A นะครับ ย้ำอีกที 319,000 บาทนะครับผมเป็นเจ้าของ Honda Civic FB ตัว 1.8 E NAVI คันนี้ได้แล้วนะ ของแต่งคุ้มๆแบบนี้ ราคาค่าตัวน้องคุ้มๆแบบนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะ ติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาสายตรงหาผมได้เลยที่ 0954596494 ฝากไว้ด้วยครับผม ออกรถ0บาททุกคันนะเต็นท์เรา